การเมื่อมึงไล่ก็คือการจุดจบของชีวิตมึงและจังหวะนี้ไม่ต้องรอช้าครับเพื่อนๆ No Limit หลบมุม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 ไก่ม้วนไก่ม้วน ปึ๊บโอเคและเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ลืมเก็บการ์ดครับเมื่อกี้เอาดีๆผมว่าดูแล้วไม่มีนะ ตกใจใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่นะอย่าล้อผมเล่นสิเดี๋ยวก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาส่องของกันก่อนมาส่องของกันก่อนนะครับวันนี้นะ มีครับเพื่อนๆเห็นกันบ้านะอย่าแกล้งอำนะใช่หรือเปล่าเห็นบวกหนึ่งเฮ้ย คุณศิริศักดิ์ จริงหรือเปล่าเอาดีๆเพื่อนๆใช่ปะเนี่ย เฮ้ยถามจริง ไม่เก็บการ์ดเหรอครับเอาดีๆเฮ้ยใช่เหรอบ้าน่ะเอาดีๆนี่ผมไม่เก็บการ์ดเหรอเฮ้ยทุกคน เฮ้ย การ์ดตกจริงปะเนี่ย เฮ้ยถามจริงการ์ดตกจริงเหรอ ถามจริงเพื่อนๆเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆเฮ้ยบ้าน่ะบ้าน่ะโอ้เพื่อนๆการ์ดตกจริงปะเนี่ยการ์ดตกจริงปะเนี่ยโอ้โห เฮียนี่ผมพลาดอะไรไปเนี่ยเพื่อนๆเอาจริงโอ้โห เปิดแม่งเลยแบบนี้โอ้โห พอดูฟังเลยถามจริงเอาดีๆโอ้โหร้อนเลยเนี่ยร้อนเลยเนี่ยรีโมทแอร์อยู่ไหนรีโมทแอร์ แม่งเอ้ยเพื่อนๆถามจริงดิโอ้โหอะไรดี เฮ้ยเฮ้ยแดนเซอร์เรายังอยู่แดนเซอร์เรายังอยู่ ยังไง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 ความไว เขาดูพวกมึงลุมหัวกันหลอกกูปะเนี่ยพวกมึงลุมหัวกันหลอกกูปะเนี่ยโอ้โหแล้วมันจะยังอยู่ไหม มันจะยังอยู่ไหมหายแล้วมั้งครับกระถึงไม่ตกเฮ้ยเพื่อนๆพวกมึงลุมปั่นกูแน่เลยว่ะพวกมึงลุมปั่นกูแน่เลยสวิงแดนเดินไวไปเดี๋ยวก่อนใครจะปั่นอะไรตอนนี้กูไม่รู้เดี๋ยวขอไปก่อน ขอไปก่อน22 วิไม่น่าทัน ไม่น่าทันแต่ขอไปก่อนครับวิ่งไปวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนอ้าวแล้วถึง100ชั้นแล้วเพื่อนๆไปครับน้องแดนเซอร์ไปเร็วกอบกู้หน้าหน่อยกอบกู้หน้าให้พี่ไก่ม้วนหน่อยเร็วไป ความไวครับเพื่อนๆหายแล้วมั้งผมก็ว่าแล้วหายแล้วอึ๊บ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  วิ่งไปน้ำพุต้องกินไหมน้ำพุต้องไหมไม่ต้องครับแวะไปเลยและเดินไปจนสุดทางขอร้องอึ๊บ และ บัลลังก์อันว่างเปล่าครับทุกคนหายแล้วมั้งไม่ตกครับจานเอ้าสรุปตกไม่ตกเนี่ยกูว่ากูโดนปั่นแล้วกูว่ากูโดนปั่นแล้วโอ้โหไอพวกเพื่อนๆมึงเล่นเล่นซักหัวหมุนเลยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปรีดู stream ก่อนนะเดี๋ยว save รายชื่อคนปั่นไว้ก่อนผมก็นึกว่าทำไมการ์ดตกผมไม่เห็นได้ยังไงพวกมึงเนี่ยนะพวกมึงเนี่ยนะโอ้โหเมื่อกี้นี่ผมโลกเลยเอาแดนเดินรีบเดินเลยรู้ว่าไม่ทันแต่ขอไปไว้ก่อนไว้ใจไม่ได้เลยไอคนเปิดอยู่ไหนโอ้แล้วพวกมึงก็ตามกันแบบไม่ต้องนัดหมายกันเลย น้ำหนึ่งใจเดียว